ก็จะมาสอนการเข้า Google Home การปรับพื้นหลังแบบนี้นะ ให้เป็นลายการ์ตูน Google Home ก็คืออันนี้นะ ที่เป็น อ่ะ อย่างแรกคือเข้าไปที่อันนี้นะ สมมติผมเข้าไปแล้ว เราก็เลือกอันที่เราต้องการที่เราจะปรับ สมมติผมจะเอารูปไหนวะ อ่ะ ผม แล้วเราก็ต้องรอมันโหลดสักพักนึงนะ โหลดแป๊บเดียว เสร็จนะ อ่ะ เปลี่ยนละ มันก็ยังมีอย่างอื่น แล้วแต่คุณจะทำปรับนะ มันไม่ใช่ปรับอย่างนั้นไง ผมหลายอย่างอะ แต่ขี้เกียจ เราก็ต้องปรับ แล้วแต่เราจะปรับ และนอกจากนั้นผมก็มีปรับพื้นหลังของ Facebook นะ เดี๋ยวส่งเว็บไปใต้ล่างคลิป มันก็จะมี เดี๋ยวเอาหมวดอนิเมะดีกว่า หมวดก็เลือกกันแถวนี้ รูปร่างมันหน้าตาก็จะเป็น ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ เราก็คลิกไปที่ตรงนี้แล้วก็โหลด ขี้เกียจโหลดเนี่ย